ทางด้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะนายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เป็นประธานในการเปิดโครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยโดยมีพลตำรวจตรีจารุสรุตยาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสภ.กะปางนะคะแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นรวมไปถึงเครือข่ายต่างๆค่ะแล้วก็พี่น้องประชาชนมาเข้าร่วมโดยโครงการนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อที่จะรณรงค์นะคะให้ผู้ที่ขับขี่แล้วก็ผู้ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ให้สวมหมวกนิรภัยค่ะเพื่อเป็นการลดความรุนแรงที่เกิดจากอุบัติเหตุในการจราจรได้ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ขับขี่นะคะได้ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วก็เป็นการกระตุ้นค่ะส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ให้ความสำคัญกับการลดอุบัติเหตุทางถนนนะคะโดยเฉพาะจักรยานยนต์ที่มักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งจนถึงขั้นเสียชีวิตเพราะไม่สวมหมวกนิรภัยอย่างไรก็ตามนะคะในห่วงของวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์ทางสถานีตำรวจภูธรก็จะมีการออกตรวจสอบการปฏิบัติการตามมาตรการต่างๆอย่างคุมเข้มเพื่อที่จะลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดในเรื่องของการสูญเสียในห่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ